ยาวนู่นเลยนะครับร้านอาหารเยอะมาก ไกลเกินแล้วกวนตีนแล้วแต่กล้องนี่กวนตีนแล้ว นะครับดูตั้งแต่นี้ไปถึงนู่น สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ หาดรูสะมิแลนะครับที่ปัตตานีนะครับก็ จากที่ผมเคยมานะครับก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ผมไม่ได้มานานแล้วครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศของหาดรูสะมิแลนะครับ ในบรรยากาศของโควิดนะครับก็ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ออกไปในมาเนี่ยก็ ใส่แมสกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้า ไม่จำเป็นก็อยู่บ้านนะครับหยุดเชื้อเพื่อเพื่อชาตินะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับนี่ไปนี่ที่แรกนะครับเนี่ย เรือ นี่เป็นเรือเรือเรือกอแหละนะครับเขาเรียกเรือกอแหละใช่ไหมเขา ทำเป็น เรือกอแหละนะครับนี่มาดูป้ายนี่ เรียกว่าเรือกอแหละนะครับนี่ที่เขาตั้งโชว์นะครับนี่มามา ดูบรรยากาศของหาดนะครับ ช้าจังเว้ย นี่ก็เป็นบรรยากาศของหาดนะครับนี่ โน่ โน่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 ดูโน่ มัน นี่นะครับโน่ ฝั่งโน้นตรงโน้นนะครับ ส่วนตรงโน้นนะครับจะเป็นร้านอาหารนะครับนี่นี่นี่ เป็นร้านอาหารเป็น ยาวเลยนะครับแล้วก็ ฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นเนี่ยเขาเพิ่งสร้างไม่รู้ว่าน่าจะ น่าจะสร้างให้เขาเป็นร้านอาหารให้ขายครับ ผม พา พาไปดูใกล้ๆดีกว่า ขึ้นรถไป วนไปดูใกล้ๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่ สังเกตนะครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะครับเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับดูฝั่งซ้ายซ้ายมือของผมนะครับจะเป็นร้านอาหาร หลายร้านเลยครับสุดเป็น ไปถึงตรงนู้นเลยนะครับเป็นอ่านี่นี่นี่ฝั่งขวาจะเป็นไอที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะ ดูฝั่งซ้ายก่อนดีกว่านู่นร้านอาหาร อ๋อ นี่เป็นร้านอาหารแถวข้างถนนเลยนะครับเดี๋ยวผม นี่ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำครับห้องน้ำ นี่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 ห้องน้ำนี่ไงห้องน้ำเพิ่งสร้างเสร็จนะครับน่าจะใช้ได้แล้วนะครับนี่เป็นที่ละหมาด เออเดี๋ยวผมครับเข้าไปในที่นี้ ที่จอดรถเออ ขี้เกียจเดินนะครับ <laughs> นี่เป็นที่จอดรถที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ เอ้าผมย้อนสอนมานี่ <laughs> โอ้พี่ย้อนสอนมาซะงั้น <laughs> เดี๋ยวลงจอดตรงนี้ก่อนแอว จอดตรงนี้ก่อนจอดตรงนี้ก่อนเอาลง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  ก่อน นี่นะครับ ที่จอดรถที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ผมเมื่อก่อนผมมายังไม่มีนะครับที่จอดรถนี้นะครับก็ฝั่งนู้นจะเป็นที่ละหมาดนะครับ ก็น่าจะเพิ่งสร้างเสร็จเหมือนกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจ เป็นโซนนะเขาเขียนป้ายว่าปัตตานีซีเกตนะครับ ปัตตานีซีเกตแปลว่าอะไรวะซีทะเล มีห้องน้ำแล้วก็ ที่เขาน่าจะขายเหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวร้านอาหารไปนู่นเลยนะครับ ยาวพูดเลยนะครับร้านอาหารเยอะมาก <laughs> ไกลเกินแล้วกวนตีนแล้วแต่กล้องนี่กวนตีนแล้ว <laughs> นะครับดูตั้งแต่นี้ไปถึงนู่นเลยนะครับ อ่าร้านอาหารเยอะมากมีร้านหลายร้านให้เลือกนะครับก็ โควิดแบบนี้ก็ยังเปิดให้บริการนะครับไปไปตรงนู้นกันต่อไปขึ้นรถ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปอีกที่นะครับผมอีกที่ที่เป็น เขาก็ ที่นี่เขาสร้างนานแล้วนะครับผมมาเมื่อก่อนก็มีอยู่แล้ว เปลี่ยน ดูครับร้านอาหารนะครับ นี่ เยอะมาก มีหลากหลายร้านให้เลือก นี่ครับป้ายนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งขวา เขียนว่าปัตตานีซีเกตนะครับปัตตานีซีเกต อ่า ภาษาอังกฤษอาจจะไม่ชัด <laughs> นี่นี่นี่ดูฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนี่เถอะ นี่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 เราลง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 มาดู นี่จอดรถก่อนจอดจอดฝั่งขวาดีกว่า นี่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  จอดรถก่อน ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ มาตามมา ตัวตัวตัวมาเรีย เรือ จับโซ่ อะไรกันเนี่ย
Mati.
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแต่ตรงนี้เขาสร้างนานแล้วนะครับผม มา ครั้งครั้งที่แล้วก็มีอยู่แล้วนะครับเนี่ยมาขึ้นมาเลยมา ครับฝั่งนู้นก็จะมีร้านอาหารอีกนะครับ ฝั่งนู้นจะมีร้านอาหารอีกนะครับนี่มาดูป้ายเขาเขียนว่า บ้านสวนสมเด็จ เห็นป้ายไหมครับเห็นป้ายที่เขา เขียนว่าบ้านสวนสมเด็จนะครับ เพราะว่าอยู่หลังสวนสมเด็จนะครับนี่ ร้อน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  มาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย ร้อน อ่านี่นะครับ ดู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 ตรงนู้นนะครับ <laughs> ใกล้เกินแล้วใกล้เกินไปนู้น เห็นมีคนไปน่าจะไปตกปลานะครับเห็นถือคันเบ็ดไปด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันอ่ะ เห็นไหมไม่รู้ ครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็ คงไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่มาแนะนำ อาหาดรูสะมิแลครับก็ผมรู้นะครับว่าทุก คนส่วนใหญ่ในปัตตานีนี่เคยมานะครับแต่ว่าคนต่างจังหวัดน่าจะไม่เคยมากันนะครับก็ น่าเที่ยวมากนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับบ๊ายบาย